โอ้โหกระโดดอีกแล้วนะจ๊ะประทัดก็มายังไง โอ้โหซองแดง โอ้โหคูณสิบยังไงล่ะหนึ่งหมื่นบาทนะทุกคนบอกแล้วนะเรามา สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแก้วใสเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาในเกมงัวแห่งโชคลาภที่อยู่ในค่าย พี จี กันอีกแล้วนะทุกคนมา เพื่อไปเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้ bet ขั้นต่ำจะอยู่ที่หนึ่งบาทนะทุกคน bet สูงสุดจะอยู่ที่ สี่พัน บาท วันนี้เรามาในทุนค่อนข้างจะเยอะนะทุกคนแสนสี่นะเราจะตั้ง bet ร้อยหนึ่ง ช่วงนี้เราไม่ได้ถอนเลยทุกคนดองไว้เยอะมาก ขอแบบ auto ห้าสิบนะจ๊ะ วันนี้เจ้างัวจะกระโดดให้เราหรือเปล่า หรือจะเกลือแบบไม่เป็นท่าทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ ส่วนใครที่สนใจอยากเล่นก็สามารถไปกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะ แก้วใสแปะไว้ให้ ส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วยังลังเลยัง ไม่ตัดสินใจอยากจะเล่นก็ไม่เป็นไรรับชมเพื่อความบันเทิงไปทุกคน มา โอ้ ไอ้เจ้างัว ลีลาเหมือนไอ้เต้าเสือเลยทุกคน ไหลลื่นมาก ยังไงจะกระโดดหรือเปล่า โอ้โห งัวทองจนได้นะจ๊ะ กระโดด ยังไง ส้มไหม ส้มอีกแล้วทุกคน ทำอะไรก่อนไอ้เจ้างัว กระโดดให้ฉันทีนึงให้ฉันห้าสิบเนี่ยนะ เหลืออีกห้าครั้งเกลือหยาบมากทุกคน เกินปุยมุย ห้าสิบครั้ง แกกินฉันหมดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไอ้เต้างัว อ่ะ โมโหแล้วนะ อืมยังไง กระโดดไหม โอ้โห กระโดดจนได้บอกแล้วอย่าให้โมโห ยังไง ซองแดงไหม ซองแดง โอ้โห ถ้วยทองทุกคน ติดไว้ โอ้โห เกือบไปนะ อ่า รับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาท ถ้ามาเต็มนะทุกคน ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่า โอ้โห ถ้วยทองนี่จ่ายเยอะสุดเลยนะทุกคน ยิ่งติดวายมานี่หืม ช็อกได้ โอ้โห ส้มคูณสิบ ซุปเปอร์เมกาห้าพันอีกแล้วทุกคน อื้อหือ โอกาสที่ส้มจะมาเต็มแบบนี้ก็ ยากนะทุกคน อืม วันนี้เราตั้งเป้าไว้ทุกคนสักห้าพันพอนะ เราจะไม่ตั้งเป้าเยอะนะวันวันหนึ่ง จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้หรือเปล่า หรือว่าจะเกลือยังไง
六六六
ลีลาเก่งเหลือเกินนะ อือหือ อือหือ โอ้โห
太秀了
ยังไงจะกระโดดอีกไหม
牛气冲天
กระโดดอีกไหม โอ้โห กระโดดอีกแล้วนะจ๊ะ ประทัดก็มา ยังไง โอ้โห ซองแดง โอ้โห คูณสิบ ยังไงล่ะ หนึ่งหมื่นบาทนะทุกคน บอกแล้วระดับเรามาต้อง super mega เท่านั้นนะ ธรรมดานี่เราไม่เอานะทุกคน ปัวปังจริงๆ จะบอกว่าวันนี้เราได้เคล็ดลับมานะว่าไอ้เต้างัวแจก ตอนแรกก็คิดว่าสูตรจะหลอกนะ แต่เอาไปเอามา เฮ้ย ไม่หลอกนะเว้ย อือหือ <coughs> ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเคล็ดลับดีๆของทุกๆวัน ใครที่สนใจก็ไปปัวไปปังกันทุกคน อย่ามัวรอช้า วันนี้เราได้เกินเป้าที่เราตั้งไว้เยอะมากนะ เราตั้งไว้ ห้าพัน เราได้มา หนึ่งหมื่น นะทุกคน ปัวปังมากแม่ วันนี้แก้วใสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย ไฮทุกคน เมื่อกี้ที่แก้วใสเล่น แก้วใสก็มีสูตรด้วยนะ เป็นสูตรลับของ สองพันยี่สิบสอง แก้วใสใช้สูตรนี้เพื่อสแกนสล็อตนะ มา เราจะเข้าไปดูกัน เมื่อกี้เราเล่นของค่าย พี จี นะทุกคน เราก็จะกดเข้าไปหน้าตามันก็จะประมาณนี้ อันนี้มันจะบอกอัตราการชนะของแต่ละเกมนะทุกคน ห้องไหนเกมไหนอัตราการชนะเยอะสุดเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะ มันจะมีบอก นี่ไง เราสามารถกดเข้าไปดูได้ อ่า อย่ามัวรอช้านะทุกคน เดี๋ยวจะพลาดเคล็ดลับดีๆนะ คนไหนที่สนใจก็สามารถไปกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะ แก้วใสแปะไว้ให้ วันนี้แก้วใสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย